สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมเท็ดดี้และรายการ Zad Channel ครับเนื้อหาสาระวันนี้ครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับการขอเงินคืนครับเวลาที่เราซื้อแอปพลิเคชันใดๆครับผมหรือเราสมัครรับอะไรเข้าไปฮะในส่วนของแอปพลิเคชันที่มันเสียเงินครับไม่ว่าจะเป็นเกมต่างๆ หรือแอปพลิเคชันต่างๆ ที่เราได้เสียเงินครับไม่ว่าจะเป็นการซื้อเพียงครั้งเดียว หรือว่าการสมัครใช้แบบรายเดือนนะครับผมหลาย ๆ อย่างก็สามารถจัดการขอเงินคืนได้ครับ แต่เวลาการขอเงินคืนของโทรศัพท์มือถือ iPhone นะฮะหรือเรียกง่าย ๆ ว่า ios ครับผมในระบบ ios จะทำไม่เหมือนกันกับการทำใน Android ครับ เมื่อเราซื้อต่างๆนะฮะเราซื้อแอปพลิเคชันหรือเกมอะไรต่างๆนะครับ เช่นเราจะซื้อแบบนี้ใช่ไหมผมจะซื้อเกมฟาร์มแบบนี้ใช่ไหมผมแตะเข้าไปนะครับ ผมเลือกซื้อในราคา 9 บาทฮะเดี๋ยวเราทำให้คุณผู้ชมดูกันเลยเนาะว่าเนี่ยมันทำแบบนี้นะครับผมซื้อเกม 9 บาทอ่ะผมแตะยืนยันครับ ผมกดด้านข้าง 2 ครั้งฮะเพื่อทำการซื้อครับ โทรศัพท์มือถือผมเนี่ยผูกบัญชีอะไรเพื่อการจ่ายเงินเรียบร้อยแล้วนะครับ คุณผู้ชมฮะเมื่อเราทำการซื้อฮะคุณผู้ชมครับโอ้ยโทษฮะถัดอีก มันจะพลาดนิดนึงฮะกดด้านข้างครับผม2ครั้งฮะ เขาจะทำการสแกนใบหน้าเราด้วยครับสำหรับโทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่ครับจะต้องใช้ร่วมกับ Face ID ในการซื้อฮะซึ่งหากมีการหักเงินมาเขาก็จะเด้งมาบอกแบบนี้ครับและหลังจากเราทำการดาวน์โหลดซื้อแอปพลิเคชันตัวนี้แล้วครับเราเปิดแอปพลิเคชัน ซึ่งเล่นมาแล้วอาจจะเกิดจากความตั้งใจหรือไม่ตั้งใจอะไรก็ได้แบบนี้ครับคุณผู้ชมฮะเราจำเป็นจะต้องไปที่เว็บไซต์นะครับ ซึ่งเราจำเป็นที่จะต้องไปที่เว็บไซต์เว็บไซต์หนึ่งครับ มีชื่อว่า Report Problem ครับ reportproblem.apple.com ตรงนี้ครับ ที่เขามีให้เราดูอย่างตัวอย่างข้างบนเนี่ยแหละครับ คุณผู้ชมฮะ Report Problem เวลาเราเข้าไปครับผม Apple ฮะเว็บไซต์ทางการครับ เรามาเลือกตรงนี้ก็ได้ที่เขาเขียนว่า ขอรับเงินคืนสำหรับแอปหรือคอนเทนต์ที่คุณซื้อจาก Apple ครับผมเราแตะเข้าไปเลยครับ เมื่อแตะเข้าไปในส่วนของหน้านี้ครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเราดูstep ต่อไปครับผม เขาจะบอกเนี่ยวิธีขอรับเงินคืนไปที่ reportproblem.apple.com เอาเราก็แตะไปตรงนี้อีกทีนึงละกันเขาจะพาเราไปสู่หน้าเว็บไซต์ใหม่อีกทีนึงครับ ซึ่งตรงนี้เราจำเป็นจะต้องใส่ Apple ID ของเราครับ ใครลืม Apple ID ตรงนี้ก็หายนะแล้วล่ะครับผม แต่ส่วนใหญ่ก็มักจะไม่ลืมกันอยู่แล้วครับ เรามาตรงนี้เราก็คลิกไปเลยฮะดำเนินการต่อครับผมใช้ Apple ID ของเรา โดยการสแกนหน้าครับสำหรับตรงนี้ฮะเมื่อสแกนหน้าเข้าไปครับ ดูปั๊บเข้าไปเลยเนาะ เอาละ ก็จะเข้ามาสู่หน้านี้ครับ เขาจะถามว่าให้เราต้องการช่วยอะไรบ้างครับผมเราก็มาแตะนี่เลยฮะ ฉันต้องการครับผมแตะโชว์เข้าไปครับผม ส่งคำขอการรับเงินคืนครับ เลือกอันแรกนี่เลยฮะ ขอรับเงินคืนครับผมนี่ฮะ แจ้งให้เราทราบครับผมโอ้คุณอาจสูญเสียสิทธิการเข้าถึงรายการที่มีการคืนเงิน หมายความว่า หากว่าเราทำการขอคืนเงินพวกนี้นะครับในเหตุผลต่างๆที่เราอยู่ตรงนี้ฮะคุณผู้ชมครับผมเนี่ยฉันไม่ตั้งใจซื้อสินค้าต่างๆเหล่านี้ครับมันอาจจะหมายความว่าครั้งต่อไปเมื่อเราซื้ออีกครั้งหนึ่งซึ่งอาจจะซื้อได้หรือไม่ได้ก็ได้ครับหากว่าซื้อได้เราจะไม่มีสิทธิ์ขอเงินคืนอีกครั้งหนึ่งนะฮะแต่หากว่าเราซื้อไม่ได้ก็เป็นอันเข้าใจว่าเนี่ยเหตุผลที่เราใช้อยู่ตรงนี้นะครับมันจะมีปัญหาครับผมตรงนี้จากนั้นเราคลิกคำว่าถัดไปครับหลังจากใส่เหตุผลเรียบร้อยครับถัดไปโชว์เลยฮะและหลังจากนั้นครับเรามาเลือกฮะว่าตัวที่เราต้องการขอเงินคืนคือตัวไหนครับคุณผู้ชมฮะมาดูนี่ฮะเมื่อเราเห็นแล้วครับว่าตัวไหนที่เราต้องการขอเงินคืนเราก็แตะไปเลยครับจากนั้นฮะคุณผู้ชมฮะก็เลื่อนขึ้นมาครับผมและคลิกคำว่าส่งตรงนี้ครับโชะเข้าไปฮะคุณผู้ชมครับผมตรงนี้ฮะเขาบอกว่าได้ส่งคำขอของคุณแล้วโปรดรอการอัปเดตซึ่งจะดำเนินการภายใน 48 ชั่วโมงครับตรงนี้หมายความว่าเราไม่สามารถคืนได้ทันทีนะโดยเฉพาะใครที่สั่งซื้อผ่านบัตรเครดิตพวกนี้หลังจาก Apple เขาคืนเงินมาแล้วบางทีเราจำเป็นจะต้องรอให้ธนาคารของเราทำการตัดยอดคืนเข้ามาที่บัตรเครดิตเราอีกครั้งหนึ่งซึ่งต้องบอกไว้เลยว่าการใช้บัตรเครดิตหรือบัตรเดบิตบางทีใช้เวลาค่อนข้างนานมากครับจากนั้นเรามาดูที่คำว่าตรวจสอบสถานะการเรียกร้องครับแตะโชว์เข้าไปครับผมนี่ฮะเขาจะบอกว่าตรวจสอบสถานการณ์การเรียบร้อยเสร็จสิ้นครับในวันที่1พฤษภาคมส่งคำขอกลับการเงินคืน1รายการครับผมเขาก็ตอบให้เราว่า48ชั่วโมงฮะหลังจากนี้เราก็แค่รอรับการแจ้งเตือนครับซึ่งอาจจะส่งมาทางอีเมลหรือส่งมาทาง message ครับหลังจากนั้นเราก็รอรับเงินคืนเท่านั้นครับก็เป็นอีกหนึ่งวิธีง่ายๆในการขอเงินคืนจาก Apple ในกรณีที่เราซื้อแอปนะครับในการที่เราสมัครแอปต่างๆหรือการที่เราเล่นเกมต่างๆจากวิธีนี้ละครับและสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมและติดตาม Zad Channel ครับสวัสดีครับ